สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำเครื่องดื่มต่างๆนะฮะ เครื่องดื่มอย่างแรกก็คือลาเต้เย็นนะฮะ
ก็เรื่องอย่างแรกคือผมเป็นคนสาธิตการวิธีการทำนะฮะ ก็ อันดับแรกเครื่องทำกาแฟ ต่อมาก็เครื่องบดกาแฟแล้วก็ อันนี้คือที่เครื่องกรองกาแฟนะฮะกับไม้ กดกาแฟ ก็ อันนี้เมล็ดกาแฟ แก้วออนนมพาสเจอไรส์แล้วก็นมข้นหวานนะฮะ มาต่อที่ขั้นตอนแรกคือ เปิดฝาเครื่องบดกาแฟเทเมล็ดกาแฟลงไปนะฮะ โอเคเทสักประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็เอา ที่กรองกาแฟนะฮะลงไปในนี้ เอานิ้วโป้งกดก็ได้ โอเคพอประมาณนะฮะ ก็เอาที่กดกาแฟตีข้างๆอย่างนี้นะฮะตี ให้มันเรียบนะฮะก็เอาที่กดกาแฟนะกดลงไป ไม่ให้แน่นมากนะฮะ พอมือของเรา ก็โอเคนิดนึง กดดูก่อน น้ำไหลดีนะฮะตรงนี้เป็นสัญลักษณ์น้ำร้อนนะฮะก็ ใส่เข้าไป โอเคเอาให้แน่นนะฮะต่อมาก็แก้วออนนะฮะ กดสักประมาณไม่ต้องถึง2ออนนะฮะ กดไป โอเคครับประมาณนี้ได้แล้วโอเคปิดนะฮะ เอาแก้วออนออกมานะฮะก็ เอาที่กรองกาแฟดึงออกมา วางพักเอาไว้ให้มันแห้งนะฮะ ก็เรื่องต่อคือ น้ำข้นหวานนะฮะ ใส่2ช้อน ใส่ลงไป2ช้อนนะฮะ ก็ต่อด้วย ช้อนคน คนให้เข้ากันนะฮะ โอเค เข้ากันแล้วก็น้ำแข็งฮะ ใส่น้ำแข็งด้วย ครับโอเค เทเข้าไปนะฮะเอาให้ถึงครึ่งแก้ว ประมาณนี้ได้นะฮะ แล้วก็ มาเทนมพาสเจอไรส์ ที่ตรงนี้นะฮะเทเลยนะฮะ เทลงไปให้เต็มแก้วฮะโอเค ก็เห็นเป็นชั้นนะมันจะแบ่งเป็นชั้นนมกับกาแฟนะฮะ ก็นี่ฮะ นี่คือวิธีการทำลาเต้เย็น
ก็ขอจบการแสดงการเครื่องดื่มแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ